เมื่อปี 2017 นะคะ ครอบครัวเราเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่อียิปต์เป็นครั้งที่ 3 ค่ะ แต่ก็เป็นครั้งแรกของมินนะกับมารยามนะคะ ซึ่งช่วงที่เราเดินทางไปเนี่ยก็เป็นช่วงเดือนเราะมะฎอนพอดีค่ะ พอเดินทางไปถึงนะคะ คุณแม่ก็จัดห้องให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดิมทีห้องนี้เป็นห้องของพ่อละมุดแล้วก็พี่ชายนะคะ ที่เคยนอนสมัยเด็กๆค่ะ เวลาเราไปที่นั่นทีไรเราก็พักที่ห้องนี้แหละค่ะ นี่ก็เป็นภาพของเด็กๆในตอนนั้นนะคะ ก็ร่าเริงแจ่มใสกันดีค่ะ โดยเฉพาะตาต้านะคะ ก็จะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าเขาได้พบกับพี่ชายของเขา ซึ่งเป็นลูกของพี่ชายพ่อละมุดอีกทีค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นพี่น้องเล่นกันนะคะ ก็จะมีลูก KhunTao กับพ่อละมุดแล้วก็ลูกพี่ชายของพ่อละมุดค่ะ ครอบครัวเราก็มีลูก 3 คน ครอบครัวพี่ชายพ่อละมุดก็มี 3 คนเช่นกันค่ะเด็กๆเนี่ยเขาก็เคยเจอกันมาก่อนแล้วนะคะ ทั้งที่อียิปต์แล้วก็ที่เอมิเรตส์ค่ะ ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าเขาก็มีความสนิทสนมกันพอสมควรนะคะ แล้ววัยก็ไล่เลี่ยกันด้วยค่ะ ห่างกันแบบบางคนก็ 6 เดือน บางคนก็ 1 ปี บางคนก็ 2 ปีแค่นั้นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าคุณแม่ย่ามีความบันเทิงมากเลยนะคะ นางก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักแบบสนุกสนาน ก็จะมีการแบบตีโต๊ะร้องเพลงให้เด็กๆเต้นกันอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศเด็กๆเล่นกันนะคะ ตรงระเบียงค่ะ การเล่นกันของเด็กๆที่อียิปต์เนี่ยก็จะเหมือนบ้านเราในอดีตนะคะ คือเขาก็จะเล่นกันแบบตรงระเบียง เล่นตรงหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย คือจะมีความสนิทสนมกันดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะแตกต่างจากยุคปัจจุบันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัว KhunTao พอมาอยู่เอมิเรตส์เนี่ยก็จะขาดตรงนี้ไปเลยค่ะ เด็กๆที่นั่นนะคะ ก็จะชอบเล่นกันตามท้องถนนเล่นกันตรงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีทั้งวิ่งแข่งเตะฟุตบอลอะไรกัน แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนละแวกบ้านได้อย่างสนิทใจ
โอ้ยน่ารักมากลูก
แล้วเด็กอียิปต์เนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ เขาจะไม่ค่อยกลัวอะไรแบบนี้เลย แต่จำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย KhunTao ค่อนข้างจะกลัวแล้วก็กังวลกลัวว่าแบบเอ๊ะรถจะมาชนหรือเปล่ากลัวใครจะมาจับลูกเราหรือเปล่า แต่ว่าลูกพี่ชายพ่อละมุดเนี่ยเขาก็จะแบบสามารถแบบยังไงอะใช้ชีวิตตรงท้องถนนได้อย่างไม่เกรงกลัวใครนะคะ อย่างเช่น อยากจะไปซื้ออะไรก็เดินไป อยากจะไปหาใครก็ไปอะไรแบบนั้น แต่ว่าก็ต้องบอกให้พ่อแม่เขาทราบก่อนนะคะ
Oh, you're so kind, baby.
ส่วนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศในบ้านนะคะ แม่ย่าก็กำลังเตรียมอาหารละศีลอดอยู่ค่ะ ในวันนั้นก็ทำโคซ่าค่ะ ก็เป็นชีวิตประจำวันของแม่ย่าเลยค่ะ คือพอช่วงเวลาบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี่ยแกก็จะเริ่มเตรียมอาหารแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ละศีลอดนะคะ อย่างบางครั้งนะคะก็มีการรวมญาติค่ะเพื่อที่จะมาทำอาหาร แต่โดยส่วนใหญ่เขาก็พบปะกันทุกวันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าในการทำอาหารร่วมกันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นบางครั้งค่ะ เช่นในคลิปนี้นะคะ ก็ทำแป้งขนมปังนะคะ เพื่อที่จะเก็บไว้ค่ะ ก็จะเป็นวิถีชีวิตแม่บ้านแบบสมัยก่อนเลยนะคะแต่ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ไม่ได้หายไปเลย แต่ว่าก็มีน้อยลงค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ KhunTao ประทับใจนะคะ นั่นก็คือการรักษาความเป็นเครือญาติของคนอียิปต์ค่ะ เขาจะมีความสนิทสนมกันค่อนข้างแน่นแฟ้นเลยทีเดียว แม้ว่าจะมีอายุเยอะกันแล้วเนี่ย แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันตลอดค่ะ ก็ยังแบบพบปะกันแบบแทบทุกวันจริงๆอะนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าข้อเสียมันก็มีอยู่ด้วยความที่มันสนิทสนมกันเกินไปมันก็จะมีเรื่องราวดราม่าเยอะค่ะ ซึ่งสามารถสร้างความปวดหัวได้ทุกวัน KhunTao ก็ยังคิดอยู่ว่าดีแล้วที่ KhunTao ไม่ได้อยู่ที่นั่น เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะนะคะ เราเป็นคนแบบมีโลกส่วนตัวสูงด้วยอะไรประมาณนั้น แต่ก็ต้องบอกว่าข้อดีอย่างหนึ่งของคนอียิปต์นะ ต่อให้เขาทะเลาะกันเนี่ย ผ่านไปสักพักเนี่ยเขาก็จะหาทางมาคืนดีกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็รักกันเหมือนเดิมค่ะ ข้ามไปที่บรรยากาศคืนวันอีดนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นคลิปนี้แล้วนะ แต่วันนี้ KhunTao ก็จะบรรยายเพิ่มเติมนะคะ ในคืนวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันรวมญาตินะคะ โดยปกติเนี่ยครอบครัวของพ่อละมุดในวันอีดวันสำคัญต่างๆเนี่ยก็จะมีการรวมญาติกันค่ะแล้วก็มักจะไปที่บ้านผู้อาวุโส ผู้อาวุโสก็คือคุณลุงของพ่อละมุดนั่นเองค่ะ หรือว่าพี่ชายคนโตของครอบครัวของแม่พ่อละมุดนะคะ ก็มีญาติมารวมตัวกันเยอะเลยค่ะ แต่จริงๆในคลิปนี้ KhunTao ก็ถ่ายไม่ได้ทั่วถึงหรอกนะคะ เพราะตอนนั้นก็เกรงใจอยู่ว่าแบบบางคนก็อาจจะไม่ชอบให้เราถ่ายอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยแอบถ่ายนิดๆหน่อยๆอะนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าในวันนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รวมญาติทั้งหมดของพ่อละมุดนะคะ จริงๆญาติของพ่อละมุดเนี่ยมีเยอะมากกว่านั้นมากๆค่ะ เวลากลับไปที่อียิปต์ทีนี่ก็เหนื่อยกับการพบญาติเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามีหลายบ้านเหลือเกินนะคะ ที่เราจะต้องไปหาไปเยี่ยมอะไรแบบนั้นนะคะ นี่ถ้ารู้ว่าวันหนึ่งจะมาทำเพจทำช่องทำ TikTok อะไรแบบนี้นะคะ KhunTao ก็คงจะบันทึกบรรยากาศให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ถ่ายให้มันดีกว่านี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปเก่าๆนะคะ ที่เราบันทึกไว้เป็นความทรงจำของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ มาดูเรื่องอาหารการกินตอนที่ไปอียิปต์บ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาอาหารละศีลอดในบางวันที่พิเศษพิเศษนะคะ ก็จัดเต็มค่ะ แต่โดยปกติก็กินอย่างเดียวไม่ได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาขนมที่ลุงของพ่อละมุดเลี้ยงในวันอีดนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นอาหารที่เลี้ยงในวันอีดเช่นกันค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นหน้าตาอาหารที่ป้าของพ่อละมุดนะคะ เลี้ยงหลังจากวันอีดค่ะ ฝีมือของป้าพ่อละมุดนะคะ อร่อยมากค่ะ คือรสชาติเหมือนฝีมือแม่เลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคุกกี้ทำเองนะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก่อนวันอีดเนี่ยครอบครัวชาวอียิปต์เนี่ยก็มักจะมาทำคุกกี้กันเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นคุกกี้ที่แม่ย่าทำนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังวันอีดนะคะ เราก็ไปดูน้าพ่อละมุดตกปลาค่ะจำได้ว่าพอตกเสร็จวันนั้นเนี่ยได้เป็นถังเลยนะคะแล้วก็เอามาทำกินนะคะ แล้ว KhunTao เนี่ยเป็นคนทำหน้าที่หุงข้าวด้วยค่ะจำได้ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีๆ แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นรูปก่อนที่ครอบครัวเราจะเดินทางกลับมาที่เอมิเรตส์นะคะ และที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นพ่อของพ่อละมุดค่ะ เพื่อนผู้ติดตามบางท่านนะคะ ก็เคยถามว่า เอ๊ะ ทำไมพ่อไม่ได้เดินทางมากับแม่ย่าด้วยตอนที่มาเอมิเรตส์นะคะ ต้องบอกว่าพ่อของพ่อละมุดเนี่ยเขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ก็เมื่อประมาณ 4 ปีก่อนค่ะ ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะจิตใจดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใจดีกับ KhunTao มากๆด้วย คือยอมรับว่าเห็นท่านครั้งแรกเนี่ย KhunTao แบบรักเลย คือหน้าตาของท่านเป็นหน้าตาของคนที่แบบจิตใจดีแล้วก็ใจดีอะค่ะ และนั่นก็เป็นรูปสุดท้ายของเรากับท่านจริงๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางกลับมาที่เอมิเรตส์ค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์สมัยตอนที่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวพ่อละมุดที่อียิปต์นะคะ จริงๆมีมากกว่านี้ค่ะ ไว้โอกาสหน้าจะมาเล่าใหม่นะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ